ตัวแรกนะคะสิ่งที่ควรมีนะคะถ้าเกิดบ้านใครแบบมีสระว่ายน้ำหรือพวกสถานบริการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมโรงเรียนหรือ ที่เปิดสอนว่ายน้ำนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นคลอรีนนะคะลูกค้าคลอรีนนะคะที่ควรมีติดไว้เลยนะคะที่จะทำให้น้ำสะอาดแล้วก็ไม่ค่อยขุ่นนะคะไม่ค่อยเขียวก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะจะเป็นคลอรีนนะคะเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกไปก่อน คลอรีนนะคะก็จะมีหลาย
หลายแบบ
ลักษณะ หลายแบบ
ขึ้นอยู่กับการใช้งาน
ใช่ ว่าสะดวกเป็นแบบไหนนะคะแต่เปอร์เซ็นต์ ของคลอรีนที่ใส่ในสระว่ายน้ำนะคะเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมนะคะจะอยู่ที่เป็นคลอรีน 90% นะคะคลอรีนก็จะมีหลายแบบมากจะมีคลอรีนน้ำ 10% คลอรีน 65% แล้วก็คลอรีน 90% นะคะคลอรีน 70% ก็มีนะคะแต่ที่นิยมใช้กันในสระว่ายน้ำเลยก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะคลอรีน 90% ค่ะส่วนคลอรีน 90% นี้นะคะก็จะมีหลายแบบเหมือนกันก็คือจะมีทั้งแบบผงแบบเป็นแป้งนะคะผงละเอียดเหมือนแป้งเลยนะคะแล้วก็จะเป็นแบบเกล็ดนะคะเกล็ดคล้ายๆเม็ดทรายนะคะลูกค้า แล้วก็จะมีแบบเม็ดคล้ายๆเม็ดยาขนาด15กรัมนะคะแล้วก็จะเป็น ก้อนค่ะก้อนใหญ่เลยประมาณนี้นะคะขนาด200กรัมนะคะขึ้นอยู่กับลูกค้าสะดวกนะคะว่าต้องการใช้งานแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการใช้กันเลยดีกว่า คลอรีนนี่นะคะก็จะเป็นมีคุณสมบัตินะคะเป็นสารฆ่าเชื้อโรคนะคะลูกค้าในสระว่ายน้ำนะคะ อัตราการใช้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ3กรัมนะคะต่อน้ำ1คิวนะคะถ้าน้ำในสระของลูกค้า บรรจุเท่าไหร่ลูกค้าก็คูณเข้าไปได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นปริมาณ
คูณได้
ที่แบบคล้ายๆมาตรฐานเนาะเบื้องต้นนะคะแต่ถ้าจะให้แบบว่าแน่นอนจริงๆเราก็ต้องวัดค่าคลอรีนด้วยนะคะถ้าสระบ้านเนี่ยสระบ้านที่เราว่ายกันเองนะคะในครอบครัวอะไรเงี้ยค่าคลอรีนนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ1 ppm นะคะแต่ถ้าเป็นพวกสระบริการสระโรงแรมสระโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะค่าคลอรีนก็จะอยู่ที่ประมาณ
สวัสดีครับ ครับผม
1.5 ถึง 2 ppm นะคะลูกค้า
ครับครับผม
การใส่นะคะแนะนำนะคะให้ใส่เป็นช่วงเย็นนะคะของวันนี้นะคะใส่ทิ้งไว้นะคะแล้วตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะคะค่อยมาใช้บริการนะคะลูกค้าไม่ควรใส่แล้วก็
ครับผม เป็น 8 ท่าน 3 8 ท่าน
ลงไปเล่นเลยนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองทางผิวหนัง
หมายถึง 8คนต่อโต๊ะ 3 โต๊ะใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ใส่เลยนะจะเป็นยังไงคะ
น้ำก็จะเขียวและไข้ขึ้นครับผมเนื่องจากว่าตัวพวกตะไคร่เนี่ยมันจะมี
ใช่ค่ะ
เนื่องจากตะไคร่เกิดจากพวกเชื้อโรคแบคทีเรียอะไรอย่างนี้นะครับผมตัวคลอรีนเนี่ยไปช่วยยับยั้ง ทำให้สะอาดดูสะอาดตลอดเวลาฆ่าเชื้อโรคอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ค่ะที่ลูกค้าบอกทำไมน้ำเขียวจังฝนตกน้ำเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากฝนเนาะมันก็แบบมีความเป็นกรดเป็นอะไรเงี้ยลงมาในสระปนกันอะไรเงี้ย มันก็มีส่งผลหลายหลาย ลายอย่างนะคะ พวกทางกายภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิสูงเกินไปฝนตกอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะส่งผลให้น้ำเขียว
การเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ก็มีเกี่ยวเติมน้ำจากแท้งเนี้ยครับผมมีส่วนหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าเกิดตะไคร่แล้ว เราต้องการกำจัดตะไคร่นี่เราโยงไปเลย
โยน
<laughs> โยงเลยนะคะลูกค้า เราต้องการกำจัดตะไคร่ใช่ไหมคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ
สวิมที
อันนี้จะเป็นน้ำยาสวิมทรีนนะคะ ขนาด 3.8 ลิตร ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยในการกำจัดและป้องกันนะคะ ตะไคร่เขียวนะคะ ลูกค้าแนะนำวิธีการใช้กันนะคะ ก็ ช่วงแรกนะคะ ถ้าเกิดน้ำมันเขียวแล้วใช่ไหม เขาบอกว่า ให้ใส่ น้ำยานะคะ 60 ซีซีนะคะ ต่อน้ำ 19 คิวนะคะ เราก็คำนวณเลย ว่าสระเราขนาดไหนนะคะ ถ้าเกิดมากกว่า 19 คิวเราก็บวกลบคูณหารเข้าไปนะคะ เพิ่มปริมาณตามเหมาะสมนะคะ กับขนาดสระของเราแต่ถ้าน้อยเราก็ลดปริมาณลงนะคะ ใส่นะคะทุกๆ 7 วันนะคะ ลูกค้าตัวนี้ใส่จนกว่าแบบมันจะค่อยๆหายไปนะคะ แต่ถ้าเกิดมันหายไปหมดแล้วไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ก็ ใส่ไว้เหมือนกันเพื่อป้องกันนะคะ แต่อันนี้ก็จะใส่น้อยลงนะคะลูกค้าประมาณ 30 ซีซีนะคะ ต่อน้ำ 19 คิวนะคะ แต่อันนี้จะเว้นระยะห่างนิดนึง ก็จะใส่ประมาณ
7 ถึง 10
10-15 วันนะคะ ต่อครั้งนะคะ ก็จะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สนใจอยากดูรีวิว การบริการงานช่างนะคะ เกี่ยวกับพวกสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ สามารถดูได้เลยนะคะที่ทางเพจ
ครับ
Facebook ของเราหรือทางช่องทาง YouTube ของเรานะคะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ